สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเปมิกากวิ ชื่อเล่นชื่อน้องฟินฟินค่ะ อายุ 11 ปี ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษา ปีที่ 5 โรงเรียนขจรเกียรติพัฒนาค่ะ หนูเป็นเด็กภูเก็ตค่ะ หนูชอบร้องเพลงมากๆค่ะ และก็ชอบแต่งตัวด้วยชุดพื้นเมืองภูเก็ต ไม่ว่าจะเป็นชุดเคบายาแบบดั้งเดิม หรือแบบประยุกต์ สำหรับหนูชุดเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงเสื้อผ้า แต่เป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงอัตลักษณ์ความสวยงามของบ้านเราค่ะ ตั้งแต่เด็กหนูจดจำภาพคุณแม่กับคุณยายชอบทำอาหาร และในครัวของเราก็มีปลาชิงช้างกับเครื่องแกงหอมๆ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ซีพอตของจังหวัดภูเก็ตอยู่ตลอด สิ่งเหล่านี้เป็นของคู่ครัวภูเก็ต และเป็นวัตถุดิบสำคัญที่ทำให้อาหารหลายเมนูของภูเก็ตมีความอร่อย กลมกล่อม และเต็มไปด้วยภูมิปัญญาของบ้านเราค่ะ สำหรับหนู อาหาร เครื่องแต่งกาย งานคราฟต์ และงานศิลปะของคนภูเก็ต หนูคิดว่ามันเหมือนการเล่าเรื่องที่ทำให้ทุกคนรู้ว่าจังหวัดของเรามีอะไรพิเศษค่ะ การสืบสานวัฒนธรรมไม่จำเป็นต้องเริ่มจากเรื่องใหญ่โต แต่เริ่มจากสิ่งเล็กๆรอบตัว เช่น การสวมใส่ชุดเคบายาหรือชุดไทย เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ตลอดจน การมีโอกาสได้ขับร้องเพลงพื้นบ้าน หรือแม้แต่การช่วยคุณแม่และคุณยายทำอาหาร ก็เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยรักษารากเหง้าของเราให้คงอยู่ต่อไปได้ค่ะ สุดท้ายนี้หนูอยากเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่ ที่อยากจะช่วยกันสืบสานวัฒนธรรมไทยให้คงอยู่ต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ